คือจริงๆแล้วเนี่ยมีคนเขาพูดบอกว่าสื่อมวลชนฝรั่งเนี่ยถามได้เก่งกว่าเพราะมันมีเรื่องใหญ่อยู่สองเรื่อง
นั่นคือ
เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะคะเรื่องที่สองคืออธิปไตยของชาติที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการต่างประเทศ
อ่า อ่า
เพราะว่า <coughs> หลายคนเขาเป็นห่วงเป็นใยว่าที่เราดำรงฐานะเป็นกลางมาโดยตลอดไม่เคยมีปัญหากับจีนหรือว่ารัสเซียหรือว่าอเมริกาหรือว่า <coughs> อี ยู ใดๆแต่เท่าที่เราเห็นพฤติกรรมของพวกเขาบางคนนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเอียงทางอเมริกามากกว่าจีน
ก็เหมือนที่หลายๆคนนั้น นั้นตั้งข้อสังเกตเอาไว้ และทางจีนเองเนี่ยเขาก็ดูท่าทีของประเทศไทยในตอนนี้อยู่
ก็เลยทำให้คนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยเรื่องการท่องเที่ยวของจีนการลงทุนของจีนการค้าขายระหว่างประเทศจีนและเขาก็เลยไปถึงเรื่องของซาอุดิอาระเบียที่บอกจะมาลงทุน
อ่า
สามแสนล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อมวลชนฝรั่งเนี่ยเขามองเห็นเลยว่าวาระนะที่เรียกว่า agenda เนี่ยนะของทางด้านพรรคเนี่ยมันมีสองเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องอธิปไตยของประเทศที่มาจากนโยบายการต่างประเทศเขายังพูดถึงเรื่องเมียนมาเลย
ครับ อ่า ใช่ใช่
สื่อมวลชนฝรั่งเนี่ยเขาถามเลยคุณจะเอายังไงกับเรื่องเมียนมาซึ่งอันนี้มันคือการแทรกแซงเพราะฉะนั้นคือของเราเนี่ยเวลาถามเนี่ยไปถามเรื่องการเป็นรัฐในการเป็นรัฐบาลการเป็นนายกจะอะไรต่างๆนานา
อืมอืม
แต่ปรากฏว่า <coughs> ไอ้ตัวที่มันเป็นหัวใจเนี่ยสื่อมวลชนต่างชาติจี้ไปที่สองหัวใจนี้
อืมคือให้ความสนใจประเด็นที่ละเอียดอ่อนนี้มากกว่า เพราะว่านานาชาติเขาก็กำลังจับจ้องนักลงทุนก็จ้องอยู่
เขาจ้องอยู่ไงเขาจ้องอยู่เลยว่าเอออยู่จะเอายังไงกับไอ้นโยบายต่างประเทศและอยู่จะเอายังไงกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองตอบลงไปประโยคที่ฟังแล้วพี่สะดุ้งมากเลยเขาบอกว่าเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นรัฐบาลเขาจะได้จัดการว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับมวลชนจะเป็นเช่นไร
อื ม
เขาไม่ใช้คำว่า people ซึ่งแปลว่าพระสกนิกรนะเขาใช้คำว่า
ครับ
mass ซึ่งแปลว่ามวลชนนะ
โอ้
เออเขาบอกเลยเขาต้องการที่จะเข้ามาจัดการกับ
หัวหัว
relationship between the monarch and the mass โอ้โหอันนี้น่ากลัวมากและเสร็จแล้วเขายังพูดประโยคนี้อีกนะบอกเราจะได้วางให้เรียบร้อยว่าตำแหน่งหรือว่าราชฐานะหรืออะไรต่างๆของพระองค์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดควรจะเป็นเช่นไร
เป็นอย่างไร
เขาจะกำหนด
เออ เออ
เขาจะกำหนดบทบาทเขาจะกำหนดราชสถานะของพระมหากษัตริย์อันนี้พี่ไม่ได้พูดเองนะไปดูได้เลยในการให้สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษของเขา
เออ เออใช่ฮะ แต่เพราะว่าสื่อมวลชนเราเนี่ยก็จะจี้คือประเด็นภาษาไทยมากกว่า คือจะให้น้ำหนักเรื่องภาษาไทย แต่พอภาษาอังกฤษปุ๊บสื่อต่างชาติถามแบบเป็นชุดเป็นไฟ หลายคนกำลังอึ้งอยู่ โอ้โห สำเนียงสุดยอด
อ่าแต่ไม่ดูเนื้อในแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือของสื่อมวลชนไทย
<laughs>
ตกลงจะร่วมกันยังไงใครจะเป็นประธานรัฐสภาอะไรต่างๆไปนู่น
อืม อ่าใช่ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่อเจนดาที่สำคัญนะครับแต่อเจนดาที่สำคัญก็คือหนึ่งหนึ่งสองคุณจะเอายังไงนะเรื่องของราชสถานะจะเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องของนโยบายการต่างประเทศจะเป็นอย่างไร
อืม
การแทรกแซงของพม่าที่เคยพูดมาโดยตลอดเนี่ยจะเอายังไง
อ่า นะฮะ อ่ะ แถมอีกนิดนึงนะ ก่อนจะพักเบรกเรื่องของนิรโทษกรรมแหละ คดีที่เกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมือง
เออนิรโทษกรรม อ่าพี่ถึงบอกว่าตอนนี้มันมีคนผิดหวังอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งคือด้อมของเขานะเพราะด้อมเนี่ยนิรโทษกรรมก็ดีเรื่องเสรีภาพต่างๆนานาก็ดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ดีนั่นคือด้อมของเขานะ
ครับ อืม อืม
แต่คนที่ไม่ใช่ด้อมแต่มาเลือกเพราะชอบนโยบายที่จะ ได้นะคะ
อื
คือพี่เขียนบทความใน
ม
Facebook บ่อยๆว่าถ้าเราเลือกเพราะเราคิดแค่จะได้ แต่เราไม่เคยมองว่าเราประเทศไทยจะเสียอะไรอันนี้แหละนะคะคือเวลามองอะไรเนี่ยมองแต่เปลือกไม่ลึกเข้าไปข้างในมันต้องลึกเข้าไปข้างในสิ
อืม อืม
ถูกไหมคะอย่างบางคนที่เขามองอ่ะ สามพัน บาททั้งคนพิการสามบาททั้งคนชราเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหนอ่าใช่ไหม
จากไหน นี่แหละ นี่แหละ
สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยนายจ้างเขาเตือนแล้วเพราะนายจ้างเขาเป็นคนจ่ายฟังไหมล่ะพี่ถึงบอกไงถ้าเราเนี่ยมองที่เปลือกโอ้โหได้เงินเยอะโครงการดีแล้วก็เลยเลือกนะเพราะฉะนั้นมันมีสองกลุ่มอะคือกลุ่มด้อมเนี่ยคือเรื่องเสรีภาพและหนึ่งหนึ่งสองแต่กลุ่มที่ไม่ใช่ด้อมแต่ยอมเลือกเนี่ยก็เพราะว่านโยบายที่จะได้
อืม
ขอใช้ได้ในเครื่องหมายคำพูดนะคะโดยที่ไม่ดูรายละเอียดว่าไอ้ผลลัพธ์ที่มันตามมาประเทศชาติเสียอะไร
อ้าว นี่แหละครับ อ่ะ ชัดเจนแล้วนะฮะ ในเมื่ออาจารย์เสรีชำแหละออกมาถึงขนาดนี้นะ แล้วแน่นอนพอหุ้นไทยไปเช็คล่าสุดเปิดตลาดมาเช้าวันนี้นะ เมื่อตอน เอ่อ สัก สิบโมงครึ่งติดลบ
แดงอีกแล้วใช่ไหม
แต่ลบ หนึ่งจุดเจ็ด
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเขาดูตรงนี้แล้วเขาฟังการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามก็แปลว่าคนเนี่ยไม่มีความมั่นใจ
อ่า อ่า
กับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เพราะหนึ่งมันเป็นนามธรรม
ครับ
สองมันเลื่อนลอยสามมันไม่เป็นไปตามคำสัญญาที่เป็นเหตุทำให้คนเลือกเขา